สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาที่โยโซบะ sriracha
เป็นร้านอะไรคะ อาหาร
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่น เล็กๆ น่ารัก
เล็กๆน่ารักค่ะ
นี่แล้วมิลาทำอะไรคะเนี่ยเทซุป
เทซุปค่ะ
เนาะเป็นซุปที่ลงไปในอุด้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็มีซุปลงไปในข้าวด้วยคลุกคลิกคลุกคลิกเป็นข้าวหน้าเนื้อ ใช่ไหมคะ อร่อยอร่อยเลย ร้านน่ารักน่ารักอิ่มไหม
อิ่มค่ะ
อิ่มข้างหลังมีที่วิ่งเล่นเล็กน้อยด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเที่ยวที่ไหนคะเนี่ย
มาที่ renaissance
Can you take me to tour your room?
เดี๋ยว
Okay, go.
อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้ยลืมวาง อันนี้ก็เป็นโถอ่าล้างมือ
ไปค่ะ ไงต่อคะ
เดี๋ยววางก่อน อันนี้เป็นโซฟากับ
อืม Living room.
อันนี้เป็นโต๊ะกินข้าวค่ะ
Okay.
อันนี้ก็
Sink.
สิงกับอันนี้ก็อาจจะเป็นตู้ขนมก็ได้
Yes. Okay. Go.
อันนี้เป็นตู้เย็น
Do you have your own pool?
Yes.
Show me.
โอ้ยล็อกอยู่เอ๊ะมันเปิดยังไงโอเค
Oh.
อ้าวอันนี้เป็นชิงช้าค่ะ
โอ้โห
จะเป็นที่ขึ้นบนไดค่ะ
อือหือ
ตอนนั้นลืมบอก
ไปค่ะขึ้นค่ะ
แต่เดี๋ยวค่อยลงมาดู
ตึ๊ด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 อ้าว มิลาไปไหนเนี่ย Where are you? Why? โอ้โห this is nice bedroom.
เด่นจะพาสวนที่มันแปลกสุดคือตามหนูมาค่ะ
โอเคค่ะ ส่วนที่แต่งตัวใช่ไหมคะ
มาตามหนูมาค่ะมาโผล่ที่เดิม
โอ้โห โอเค
อันนี้เราขอค่ะเบิ่ม
บิ๊กเบิ้มมากเลยนะคะอือหือแล้วออกไปข้างนอกดูวิวได้ไหม
ได้
ไหน
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ This is not our own pool. This is our own pool.
That's your own pool, but that is a public pool.
แต่มันสามารถว่ายตรงนู้นแล้วก็ดูจาก
Nice view too.
ทะเลได้ด้วย
Okay.
โอ้
<laughs>
อะไรนิดอะไรอะไรเนาะอะไรอยู่ที่พ่อ
Hey.
นิดหน่อย
Mira.
อยากกินน้ำอ่ะ
Mira, look at me.
ขอน้ำได้ไหมอ่ะ
Wow.